อัปเดตรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda 2 นะครับ ตัว 5 ประตูนะครับ นานๆมีเข้ามานะครับ แบรนด์รอง Mazda นานๆมีเข้ามา ผมจำได้นี่โอ้หลายปีเราบ่ได้ขาย Mazda ครับ ถูกแพงก็แดงไว้ก่อน สีถูกโฉลกหลายคนครับ สีแดงนะครับ Mazda ถ้าคิดถึง Mazda ต้องสีแดงเขานี่นำเรื่องสีแดงอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวเป็นตัว Mazda นะครับ เนี่ยเป็นตัว Mazda 2 นะครับ SKYACTIV นะครับ 5 ประตูนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถนัดรุ่นนี้เท่าไหร่เนาะแต่ก็เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งแบบเรียวๆครับ รถบ้านสวยๆเดิมๆนะครับรถบ้านนะครับ เข้าใหม่ปี 2017 นะครับ นี่ยางอารมณ์อะไรอยู่ครบนะครับนี่พื้นเดิมๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับรถบ้านสวยๆนะครับ นี่ยันหลุดยันหลุดนะครับ ของภายในครับของภายใน ล็อกไวมากมาสด้านี่ แป๊บเดียวกดปลดล็อกแล้วมันล็อกเลยกุญแจอย่าเผลอลืมไว้ในรถเด็ดขาด ครับ ภายในก็เดี๋ยวมีร่องรอยนะครับหน้าฝนนะครับ มันจะขึ้นครับจะเป็นว่าหนัง มันจะขึ้นลามีเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่ครับรับรองไม่ขึ้นนะครับ จะซักให้ก่อนนะครับ หน้าฝนเป็นทุกคันนะครับ เนี่ยรถเบาะหนังจะมีปัญหาตรงนี้หน้าฝนถ้าคนไม่นั่งนะ ขึ้นราแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ครับเดี๋ยวขัดให้ใหม่ทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ภายในนะครับ ได้จอครับหนึ่งมาสด้าที่เขาให้เรื่องออปชันนี่เขาให้เยอะอยู่แล้วครับออปชันจัดเต็มนะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับ ดูห้องเครื่องครับ รถได้เดิมนะครับรถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับเรารับประกันครับรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะครับ โอ้ป้ายงามได้ป้ายมาจากศรีสะเกษ แต่รถนี่ใช้งานอยู่สกลนครเรานะครับ ห้องเครื่องครับนี่เรียวๆให้เบิ่งมือเข้าครับถ่ายให้เบิ่งเลยนะสติ๊กเกอร์ด้านหน้าอะไรก็อยู่ครบนะครับ ห้องเครื่องเดี๋ยวทำความสะอาดครับทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวลงราคาให้นะครับ แต่คันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับ ใครที่หาราคาเงินสด 200,000 กลางๆนะครับ หรือว่าสนใจหาตัว Mazda อยู่นะครับ ก็สอบถามได้นะครับ 088-313-8406 088-313-8406 หรือมาดูรถตัวจริงได้ที่รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครนะครับ ตรงข้ามห้างไทยวัสดุสกลนครนะครับถนนสายสกลกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับ เห็นคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่คลิป rerun นะบางคน เข้ามาแล้วไม่เห็นรถ แนะนำให้โทรหาก่อนนะครับ 0883138406 0883138406 หรือ add ไลน์เข้าหาผมก่อนนะครับโหน่งจีรวัฒน์นะครับสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับ ก่อนเข้ามาก็ได้นะครับ เดี๋ยวกลัวมาแล้วไม่เห็นรถนะว่ารถเราเข้าใหม่ทุกวันแล้วก็ออกเกือบทุกวันนะครับ มีเข้ามีออกทุกวันนะครับ กลัวเสียอันนั้นเนาะเสียโอกาสนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับ 0883138406นะครับหรือว่าจะเข้ามา พี่โหน่งซีโหน่งครับอยู่ไหมครับ อยู่เต็นท์ไหมจะเข้ามาดูรถนะรถอยู่ไหมเดี๋ยวจะได้เตรียมรถไปรอเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0883138406 หรือว่า add ไลน์ก็เบอร์เดียวกันเลยครับ 0883138406 ครับ คันนี้ Mazda 2 ปี 2017 ราคา 2 กว่าๆครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ 0883138406 รถสวยถูกใจ by โหน่งจีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับ